สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 234 สำหรับประเด็นสาระในคลิปนี้ก็มาจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามในรายการที่ผ่านทางช่องทางทาง YouTube และ Facebook ของชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ซึ่งก็ได้สอบถามกันมาโดยตรงนะครับ ทางโทรศัพท์ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นหลายท่านที่อาจจะต้องการความเข้าใจ คำถามนั้นก็คือ จากการติดตามฟังสาระความรู้เนี่ย สารตัวฮอร์โมนแพโคบิทาโซนหรือสารทุเรียน จะมีคำอยู่ 2-3 ประเด็นที่พี่น้องเกษตรกรยังสงสัยก็คือ คำว่า อัตราเปอร์เซ็นต์ของสาร คือคำว่าเปอร์เซ็นต์ของสารนั้นจะดูจากผลิตภัณฑ์ที่มีการจำหน่ายนะครับเขาก็จะมีการจำหน่ายสารในอัตราความเข้มข้นชนิด 25% 15% และ 10% อันนี้เราดูจากฉลากในขวด ก็คือเปอร์เซ็นต์ของสาร แต่สำหรับสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรสงสัยก็คือ อัตราการใช้ในอัตราความเข้มข้น 100% 75% 50% แล้วก็ 30% ตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่เราก็จะมาอธิบายให้เกิดความเข้าใจ ส่วนในเรื่องของระยะเวลาเดือนที่เราควรจะใช้นั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่า ในส่วนของหลักการสำคัญเราทราบดีอยู่แล้วว่าตัวสารทุเรียนหรือฮอร์โมนตัวพาโคเบตาโซนนั้น คุณสมบัติของเขาโดยตรงก็คือไปทำหน้าที่ในการควบคุมใบอ่อน ในการควบคุมใบอ่อนนั้นเขาจะไปควบคุมฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ซึ่งในกลุ่มผู้ทำสารเนี่ยถ้าเราจะแยกกลุ่มออกมาเป็นหลักๆเราจะแยกได้ดังภาพก็คือผู้ที่ทำสาร 100% หมายถึงว่าใช้อัตราความเข้มข้น 100% เนี่ยจะทำสารอยู่ในเดือนกรกฎาคมสิงหา ส่วนในกรณีที่คาบลูกคาบดอกระหว่างเดือนสิงหากับเดือนกันยาท่านอาจจะทำ สารในอัตราความเข้มข้น 75% ซึ่งเราก็ไม่ได้ยกตัวอย่างในนี้ ส่วนกลุ่มที่ 3 ก็คือท่านที่ทำสารอยู่ในเดือนกันยา จะเป็นการทำสารในอัตราความเข้มข้น 50% และในส่วนของธรรมชาติ นั้นอาจจะเป็นกรณีที่ไปทำกับทุเรียนเล็กทุเรียนต้นสาวหรือว่าทุเรียนนั้นเกิดการผิดพลาดแตกใบอ่อนและเราจะทำรุ่นหลังเราก็จะมีการให้สารในอัตรา ต่ำก็คือเป็นความเข้มข้น 30% ตรงประเด็นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายให้เกิดความเข้าใจ หลักการสำคัญนั้นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวฮอร์โมนหรือสารตัวแพคโคบิทาโซนนั้นไปทำหน้าที่ในการควบคุมใบอ่อน เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูรายละเอียด สารที่มีจำหน่ายอยู่ในท้องตลาด จะมีความเข้มข้น 25% 15% และชนิด 10% อันนี้คืออัตราเนื้อสารที่มีการอยู่ในผลิตภัณฑ์ ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อครับว่าในความหมายของการให้สารในอัตราการใช้เนี่ยเข้มข้น 100% หมายถึงการใช้เต็มประสิทธิภาพ ถ้าเป็นสารชนิด 25% เราจะใส่ 1 ลิตร เขาก็จะมีผลในการควบคุม ใบอ่อนได้ 100% อันนี้ก็คือในความหมายก็คือคุมได้ประมาณ 2-3 เดือน ถ้าเป็นสารชนิด 15% จะเป็นน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็จะใช้ในอัตรา 1 ลิตรครึ่ง เท่ากับว่าเป็นอัตราสูงสุดคือ 100% ถ้าเป็นสารชนิด 10% ก็จะใช้ในอัตรา 2 ลิตรหรือ 2 กิโล เท่ากับเป็นอัตราสาร 100% เราจะใช้ในช่วงเดือนกรกฎาคมและสิงหา ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของเดือนสิงหาคมกันยายน ที่เป็นช่วงคาบลูกคาบดอก อัตราการใช้สารก็คือ 75% นั่นหมายความว่าถ้าเป็นสารชนิด 25% เราใช้ 750 ซีซี ถ้าเป็นชนิด 15% เราใช้ 1,000 ซีซี ต้องขออภัยนะครับ เป็น 1,000 ซีซี ถ้าเป็นสารชนิด 10% ก็คือ 1 ลิตรครึ่งหรือ 1 โดยประมาณ ทีนี้ประเด็นนั้นอยู่ตรงนี้ว่าในส่วนของกรณีถ้า เราทำสารอยู่ในเดือน กันยายน คือเดือนหน้า เราก็จะมีการให้สารในอัตรา 50% ของอัตราการใช้ หมายความว่าถ้าเป็นสารชนิด 25% ก็จะใช้ที่ 500 ซีซี ถ้าเป็นสารชนิด 15% จะใช้ที่ 750 ซีซี ถ้าเป็นสารชนิด 10% เราก็จะใช้ 1 ลิตรหรือ 1 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเดือนกันยายนให้มองประเด็นตรงนี้ว่าทำไม เหตุผลเดี๋ยวเราก็จะเข้าใจ ส่วนกรณีหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นโฉบสารหรืออัตราต่ำเราก็จะมีตัวอย่างไว้ให้ถ้าเป็นสารชนิด 25% เราใส่ 300 ซีซี ถ้าเป็นชนิด 15% เราใช้ 500 ซีซี แต่ถ้าจะเป็นชนิด 10 ในส่วนของ 10% นะครับ สิ่งที่ผมกำลังหนักจะนำเรียนย้ำก็คือว่าในเดือนกันยายน ถ้าเป็นสารชนิด 15% เราจะใช้ 1,000 ซีซี ในความหมายของการที่เราจะต้องทำความเข้าใจคือ การให้สารตัวฮอร์โมนตัวพาโควิทาโซนหรือสารทุเรียนในอัตราความเข้มข้น 100% ในสภาพที่มีฝนตก น้อย หรือฝนตกไม่มาก เขาสามารถที่จะควบคุมใบอ่อนได้ 90 วัน แต่ถ้าในกรณีที่เกิดสภาวะฝนตก แดดออก คือฝนตกแดดออก อัตราในส่วนของการคุมใบอ่อนก็จะลดลง เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือระยะเวลาในการควบคุมเฉลี่ยเนี่ย ก็จะต่ำกว่า 90 วัน ในกรณีที่เราทำสารอยู่ในปลายสิงหาต้นกันยาเราใช้อัตราสารความเข้มข้น 75% เขาจะควบคุมใบอ่อนอยู่ได้ประมาณ 60 วัน ประมาณ 60 วันนะครับ เพราะฉะนั้น ในบางครั้งเนี่ยเกิดสภาวะ ที่ ฝนตกชุก แสงแดดมีอากาศร้อนระดับฮอร์โมน GA สูงเขาอาจจะต้องแตกใบอ่อนก่อน 60 วัน ประเด็นที่ผมกำลังย้ำตรงนี้ก็คือว่าจากวันที่เราพ่นสารไปจนถึงวันที่ทุเรียนจะออกดอกได้เนี่ย จะต้องเป็นระยะที่สารตัวนี้ไปควบคุมใบอ่อนไว้ และ ถ้าเขาแตกใบอ่อนเท่ากับว่าทุเรียนเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง ไม่สามารถที่จะออกดอกได้ดังนั้นในการเลือกใช้อัตราความเข้มข้นของสารที่เราจะใช้ 100% 75% 50% ขึ้นอยู่กับจากวันที่พ่นไปจนถึงวันที่ออกดอก มีสภาวะฝนทิ้งช่วงให้ ทุเรียนได้รับผลกระทบจากอากาศ ความร้อนความแห้งแล้งเขาก็จะออกดอกได้ อย่างยกตัวอย่างคำถามจากพี่น้องเกษตรกรที่ถามมานะครับก็คือ กรณีท่านจะทำสารในวันสองวันนี้อยู่ในช่วงเดือนสิงหาคม แต่ท่านเลือกใช้สารในอัตราต่ำ คือใช้ประมาณครึ่งลิตร ก็คือ 50% ชนิด 25% เขาจะคุมใบอ่อนได้แค่ไม่เกิน 45 วัน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำการให้สารใน ทุเรียนเมื่อ เดือนสิงหาคม เราลองนับดูครับ 45 วันก็คือกันยายนสิ้น เดือนกันยายนสิ้นถึงต้นตุลาคมยังเป็นสภาวะที่ฝนตกชุกตกต่อเนื่อง แต่สารที่เราให้ไป 50% นั้นไม่สามารถที่จะควบคุมใบอ่อนได้ดังนั้นเราจะไม่ประสบความสำเร็จก็คือทุเรียนจะแตกใบอ่อน ในเดือนตุลาคม เอาถ้าเป็นเช่นนั้น เราก็จะต้องปรับอัตราขึ้นมา เป็น 75% ซึ่งเขาสามารถที่จะควบคุมใบอ่อนได้ 60 วัน โดยประมาณ อยู่ที่สภาพอากาศ นั่นหมายความว่าเราใช้ฮอร์โมนตัวพาโคบิทาโซน 25% ในอัตรา 750 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร พ่นไปเขาจะคุมได้จนถึงเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นเดือนที่ฝนทิ้งช่วงและออกดอกได้ นี่คือคำตอบในคลิปนี้ สวัสดี